สบายดีพี่น้อง <coughs> สบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู่ขู่สุคนสุหมกสุบอนสบายดี ยามบ่ายเด้อพี่น้อง พอกับซองน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังเนี่ย
นี่แหกไปย่างอ่ะข้างนอกโอ๊ยขับย่างนั่งอยู่เลยเนาะ บอกให้มาย่างดิพี่ให้กินมันทาข้าวกับพ่อ
ไฟใหญ่เต่ามาให้เนี่ยนะ
ชิ้น
ยกขึ้นยกขึ้นผู้ ผู้อาจจะไปทางรถผู้
ย่างอ้าง น้ำกินแล้วนะเว้ย
ย่างกระย่างน้ำดอกบัวพี่ของสิได้ห้องน้ำดอก
ครับ
ตั้งกระปุก
มินี่ผมคือสีนั่น
จักหนาหนามินี่
หายสบายดีป่ะลุงเนอะลูก
เหลื่อมตาบ่ได้สีเขียวอันนี้
หนามินี่เกาหลีชัดๆเพราะว่า
โอ้แดดแท้เนี่ย
เอาให้แม่เนี่ย เฮ้ยพอมาเข้า
ดา
ฮะ
เนี่ย
ฟังมองไหน
จักแล้วเพิ่นสิหางมองไหนแล้ว
ตาไว้แล้วก็โตไม่ไม่เท้า
ได้ได้ได้เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
กินน้ำนี่นะ
ยังก็
ให้ไปขุดขุมโซลาร์เซลล์
หมูดูนะไก่มากัดเป็นคำในนี่
หายเลย
โอ้ยลงไปเลยลงมาเลยเนาะ จะนี่เปลี่ยนเลี้ยว
อยากกินเป็ดอ่ะ ค่ะพี่น้อง
ได้ของอย่างนี้น้องมวยเนาะ
นี่แหละจังหวะลงมาก
ฮะ
อยาก
ใช่
คุยได้
กี้ได้กระแป้ง
ข้ามกับปาก
ฮะ
กี้กระแป้งซะก่อน
ข้ามกับปาก
เออ
แต่ว่าจะกี้ก่อน
ก็เลยเคยอยู่
มันอยากอายว่าจัก
โอ้ยบ่ได้กวงได้ไกลย่างเลยแหละ
ยังรู้นะ
ย่างขึ้นมาอีก
สบายดีพี่น้องกระปูแม่น้ำคลอง
กระแป้ง
กระปู
อืม แล้วได้มาใช้เนาะไปงมมาได้เนาะ ไข่บ่ ไข่ได้เนาะ
ไก่
อ่าจุดจับจุดจับก็ลูกกัน สบายดีพี่น้อง
ได้กินน้ำบ่เว้า
ทางมองไหนเหรอ
<laughs> ลูกลูกกลมสิกินสดแล้วเนี่ย
เออท่านชูลูกท่านชู
เอาโลด
ว้าเจ้าขอเองเออเองเลย
นี่ท่านชูท่านชู
อืมที่เจ้า
กินบ่เสร็จตำ
จะปิ่นไปไหน
ตำหุ่งแล้วอย่างแสบ
ตำกับมือใหม่ก็เลยกินแนวไปเรื่อยๆเลย
หมูมีท้องใส่แหละ บ่
มือใหม่ยังค่อย
คืนมาบ่
อืมมื้ออื่นสุเจ้าก็หยุด
มา
อ่า
มือจะไปกินเสียงมันเจ๊กระเดะ
อีตากลม
<laughs>
โอ้ย
แป้งท่านที่มาฮอดพี่ละบอ
ได้กินหอมเนี่ยอยู่บ่ได้ ว่าจะเอื้อยนี่พี่น้องเอ้ย
เอามาใส่ดูแผ่นโซล่า ลายนางสิแล้วมาจักกะสีเลย เอามาใส่ก่อนค่อย
ไอ้บอก
ขอแม่ก่อน
สุกสุกเอาไปเลย
จากสุกบ่สุก
โอ้ยแม่โทษโทษจากที่เป็นเนาะ
อืม โพดโพอีหลีพี่น้องเอ้ย
ปลาตกกระแป้งบ่
โดย
จะเป็นไหวเนาะอยู่หลังคาพูน
แป้งน้องมวย <laughs> จักลงมายามใด ยังแต่บอกใครผู้เดียวพี่น้องอยู่หลังคาพุ่น
แม่นบ่
เชอะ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 ไก่กับผู้เจ้าอยู่ไสก็ลงมานำเนาะ
งานเช้าแห้งมาแต่เช้า
เออ
มันลงมาก่อน
อืม ลงมาหลัดถาแล้ว
แห้ง
เติมทานเขาอีก ปีกเป็ด
คอยบริปินแบบอันลม
มื้อนะเพิ่นย่างบ่หมดพี่น้องเอ้ยมื้อเข้าดาวนั่นแหละ เอาเมื่อก่อนเสียดายใจจ้อยอยู่ ฮะ
ย่างบ่เบิดบ่ก็เดี๋ยวย่างเลย
จุกก่อนจุกก่อน
เนาะ
อีก็มอด
ย่างเป็ดปีกเป็ด จวดจวดย่างอ่างสาง
เบิ่งทำไมบริษัทสมิธบ่ฮะโอ้ยใส่อยู่คุณน่ะเขาก็จะไปเฮ็ดถ้ามันเห็นเขาก็ฮู้จักเนี่ยเหมือนนี่นี่หมอย เห็นนี่ก็เลยโอ้ย ใส่กระเป๋าเฮียนนี่แหละ เอาไว้เดี๋ยวเขาจะหลักนะ กระเป๋าเฮียนก่อนไว้ก่อน
กระแป้งน้องมวยพี่น้อง
เห็น
สบายดีป่ะลุง
รีโมทนั่นนี่ไปไส
น้องมวยเอากระแป้งมาให้ปูเนี่ย ให้บรรทัดที่เป็นเลย
ไม่
มันก็ตีตัวไข่
ฮะ
ตัวไข่น่ะมัน
นี่เด้ตัวแม่
เจ้าเปิดบนท้องมันดูมันมีบ่ไข่ น่ะตัวแม่ต้นน้อยๆน่ะตัวไข่
อืม
กินได้ ลองดูสิ
เจใส่แดกมากพี่น้องใส่พริกป่นน้ำ
อืม ใช่ใช่จ้าใช้ห้องทำนะ <laughs> กินบ่มัมนะขอชิป้อน กินดีบ่ ขอชิป้อนมัมนะ พูดพูดพูดกล้องพูดสบายดีป้าลุง
จ้าสุจ้าไว้สุจ้า
สบายดีป้าลุงสวัสดีจ้าเด้อ
สุจ้า
สวัสดีจ้า
มาเถอะ
สวัสดีจ้า
เอามาเถอะ
สวัสดีจ้า
มันใส่น้ำตาล
ว้าย ว้าย
น้ำนะเบิดมันเป็นละ
โอ้ย เนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องเอาน้ำล้างมือมาให้ข้าเจ้าน้ำ
เออบดเปิดใส่ให้ไว้
จะต้มใส่ยังก็ได้
อุ้ยในทางก็มีกันอย่างบล่างกว่า
ไม่มันมาง่ายแล้วเฮ้ย
ไอ้ไฟกินกันหลังปรับหลังปรับ
ง่ายนี่แล้ว มันมักง่ายนี่แล้ว
ไม่สู้
นั่นนี่แหละจังให้กินกินน้ำกบให้กิน น่าอีกอะ
บ่ถ่ายคลิป
กินแล้วพอชินมอนะ
เดี๋ยวอันนึง เออ
กินน้อยแท้
นั่นแหละเดี๋ยวสิไอ มัน
อืมข่าวบัว
อ่ะกูบ่เหมือมาว่าหมอไอบ่คืน
มีข่าวอยู่บ่วะ
หากได้ยินอยู่เสียงใครประตู
นี่คือกระแป้งพี่น้องเอ้ย กระแป้ง เดี๋ยวอันหลายคนหลายคนสิว่าเอ้ามันต่างกันอย่างไรกับกระปูก็มีหม่อนหมองต่างพี่น้องเนาะเพราะว่า เด้อ นี่ เบิ่งมุมนี่คือคือสิต่างเออคือสิคือกันพี่น้องแต่ว่านี่นี่มันสิแปลกกว่า ตัว กระแป้งตัวสิแปลกกว่าแล้วก็สิอยู่ อยู่แม่น้ำโขงพี่น้องเนาะอยู่ตามแม่น้ำโขงอยู่ตามห้วยตามบ้านเฮาบ่มีเด้ต้องอยู่ ต้องอยู่แม่น้ำโขงอย่างเดียวเด้ ตัวแม่นี่พี่น้องเนาะ ต่างกันหน่อยนึงนี่กระปูสิตัวใหญ่กว่า กระแป้งสิตัวน้อยกว่า เบิ่งมาเบิ่งสิเพิ่นกินกันทั้งนี้ ย่างแซ่บๆนัวๆเพิ่นว่า ฮะที่โตฮะ
ทั้งกินทั้งย่างเลย
ฮะทั้งกินทั้งย่างเลยกินข้าวเตา
กินอ่างสร้างก่อน
โอ้ โหคือว่าสะไปยายให้สร้างโยงได้ร้อยไปยายให้จักสุดเลยร้อย
แม่นพี่น้องเฮ้ยเลี้ยงส่งสร้าง
อ้าว
สร้างง่ายงานแล้ว
สิย้ายงานแล้วบ่ โดยโดยโดย
ยินดีด้วยนะ
สร้างบอกว่าเบื่อแห้งอยู่ในสาม
ยินดีด้วยนะครับที่ได้งานใหม่
ตะกมยินดีนำเด้อมืออื่นขอยสิเอาหมักม่วงมาสูบอีก อ้าวเจ้าสิย้ายงาน
เจะจะเป็นบอลใหม่
เจ้าจะไปย้ายงานข่อยก็สิเอาหอยมาตำกับอัน
<laughs>
พอแล้วคนละไส้เลยนะ
เฮ็ดมองมือหนึ่งจะมากินมองหนึ่ง
โมเมนแนวเนาะ
มันแนว
โมเมนแนวโมเมนแนว
เวลากินข่อยไปนั่งอยู่โต๊ะหน้าบ้านบ่
แม่นป้าเดี๋ยวสิส่งกินลงหอมๆลงไปหาอีก
แล้วยายอันนี้ไป
อืมโตจะเมื่อไร
เอาเมื่อไรเด้ จะเห็นนะ เอาปลาแทก
ฮะ
มักให้ซื่อๆบ่บ่กินน้ำซะบ่เนี่ย เอา
นางดีใจแห้ง นางเอิดต่างสั่งไปเห็นเพื่อนเธอนั่งเหรอ
อ๋อโดยโดยโดย เพิ่นฮ้อบ่อยู่กินน้ำเนาะ
ดีใจจนหมดสแตก
<laughs> ดีใจหลายสงสัยเพิ่นเมื่อเตรียมหยังไว้เลยพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นบ่สร้างเพิ่นสิไปเฮ็ดนะลุง
ต้องใช้เมื่อท้อนคนไก่ไว้ถาซา
โอ้ลุงกลม มื้ออื่นกินลาบไก่ลาบเป็ดได้นี่ห้านอยู่เฮ็ดบ้านเจ้นะ
ลาบไก่ลาบเป็ดลาบเพลง
<laughs> เฮ็ดอยู่นี่แล้วเพิ่นก็สิไปเฮ็ดเฮือนเจ้พี่น้องเอ้ย เมาขนาดเนาะเขาเจ้าก็ได้
บ้าอีกบ้าล้างนะเฮ้ย นั่นแหละกำลังจะไปสั่งใหม่เลยของก็จะ ของมันสั่งเพิ่ม พี่น้อยขออนุญาตเด้อ
ไปสิเอาอีกไว้ข่อยก็สิกินน้ำ ป้าไฟขาดขนาด
ขายดีบ่
ไปดี
คือสิแซ่บเนาะ
ไปมาซีมพออัน
ฮะ
มาซีมพออัน
ไง
เจ้าอันใด
อย่าไปเห็นมัน ข้าวซิมเดอเบิร์ตตาเดียว
<laughs> ลอยมาเฝ้ากินได้
คักจะได้ยาก
มึงอยากที่มึงกับป้าน่ะ
ถนัดบ่
นัด
อืม
มานั่งลงมานั่งแม่ให้กินนี่นี่นี่มานั่งนี่
สร้างกับเมายังให้เลี้ยวเพิ่นวะ โอ้ มีลูกค้าโทรนำอีกแล้วสร้างก็ได้โพ
มากูหาโต้เนี่ยนอนกับพวกพวก
<laughs>
นั่นมาไพ่นั่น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 มาขึ้นนั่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 นเฮ้ยตาตาตา
ระวัง
ตาเท้าเถอะไว้
ได้ขอเจ้าค่ะ ดูไป
ไก่
<coughs>
พอได้ชิมไหม
โอ้ยจักไอจักจามพี่น้องเอ้ย
มาชิมไหม
ให้หน่อยมาคอยซิมึงนะลูก
อ่าพี่ให้พอได้เอาอยู่พี่
โอ้ย เพื่อนเราตายแล้ว
<laughs>
กุ้มอีตาน้อมจังหวะได้ได้
โอ้ยห้องก็บ่ลงไปกินหอดข้าว
เออเพิ่นเฝ้าอีสานม
เสือขั้นสั้นน่ะอีอีนี่เห็ดเปรี้ยวน่ะเซ็ตแล้วนี่กินข้าวน่ะ
ปาดโต
กินข้าวได้หลายอีนี่
กินลายเนาะ เพราะว่ามันตุ้ย
คือประตูเองนะคือมันสแต็กข่าวแล้วก็แลนลงไป
ลงไปกินที่ผู้อีก
ข้าวว่ามันมันเชื่อมามันกินข้าวลามจะบ่ได้ลูกลายแย่งกินลาย
โอ้ย
อ่า โอ้เพิ่นสิเทพื้นมื้อนี้ได้อฮะเนาะ เร่งขนาดเลยสร้างก็ได้
เขาจะมาหน้าไว้
อืม